สวัสดีค่ะ หมอทิพย์ปราณิชานะคะ พบกันอีกเช่นเคยในช่องทาง YouTube ของเรานะคะ วันนี้แม่หมออัดคลิปที่ เอฟ ซี ผู้น่ารักขอมานะ อาจจะทำให้ช้าหน่อยก็ขออภัยด้วยนะคะนะในหัวข้อ เขาจะติดต่อกลับมาเมื่อไหร่นะคะ กรณีนี้นะอา อาจจะเป็นคนที่มีประเด็นมีปัญหากันนะคะ แต่ว่าอยากทราบว่าคนที่เราติดต่อสื่อสารด้วย เขาจะติดต่อกลับมาเมื่อไหร่นั่นเองนะคะ วันนี้มีกองการ์ดให้เพื่อนๆเลือกทั้งหมด สาม กองการ์ดด้วยกันนะคะเพื่อนๆนะ แต่แม่หมอต้องบอกอย่างหนึ่งนะคะ การเปิดพลังงานหน้าไพ่นะของศาสตร์พลังงานหน้าไพ่นี้นะ มันใช้พลังงานนะจากตัวตนของเราที่สัมผัสไพ่หรือณขณะนั้นจิตของเราคิดในเรื่องใด มันก็จะจับได้พลังงานนั้นออกมา เพราะพลังงานของไพ่นั้นเกิดจาก จิตรกรนะคะที่คิดคิดค้นนะขออภัยนะคะที่คิดค้นเรื่องศาสตร์ไพ่ก็คือวาดรูปในลักษณะของ กิริยา หรือ เอ่อ เขาบอกว่าการที่มนุษย์ใช้ชีวิตประจำวันยังไงหรือเอ่อในเรื่องของ การแสดงออกต่างๆเนี่ยเขาก็จะวาดออกมาในลักษณะของรูปหน้าไพ่เมื่อเราไปสัมผัสไพ่ไพ่นั้นก็จะอ่านตามความหมายในรูปของ ใน กระดาษไพ่อันนั้นนะคะเนาะซึ่งมันก็มีความศักดิ์สิทธิ์หรือความขลังอยู่แต่ว่าการที่จะขลังหรือชัดเจนคือเราต้องมาสัมผัสไพ่เองแล้วก็บางครั้ง จะกำหนดเวลาไม่ได้แน่นอนนะคะเพราะในแต่ละวันต้องบอกว่ามนุษย์ของเราเนี่ย สามารถที่จะทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อเติมพลังงานตัวตนหรือเติมพลังงานบุญหรือกรรมที่เราทำอยู่ในแต่ละวันซึ่งอย่างนั้นนะก็อาจจะแสดงให้เห็นว่าพลังงานหน้าไพ่ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ซึ่งวันนี้เปิดได้ว่า เขาจะมาวันนี้วันนี้มันก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าเขาจะมาจริงอย่างที่ไพ่กำหนดนะคะอันนี้คือศาสตร์ของ ไพ่นะเอ่อยิปซีหรือไพ่ใดๆก็แล้วแต่ที่แม่หมออธิบายคร่าวๆดังนั้นการเปิดพลังงานหน้าไพ่ในหัวข้อคลิปนี้อาจจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริงก็ได้หรือไม่เกิดเลยก็ได้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยเนาะฟังเพื่อเป็นแนวทางฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์ในชีวิตเท่านั้นนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะเลือกพลังงานหน้าไพ่ที่ดึงดูดใจเรานะคะเริ่มจากพลังงานหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองและหมายเลขสาม เมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วแม่หมอขออ่านพลังงานหน้าไพ่หมายเลขหนึ่งเป็นเด็กแรกนะคะเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่เลือกพลังงานหมายเลขหนึ่งนะคะ เด็กที่หนึ่งนี้นะเขาคนนั้นจะติดต่อกลับมาหาเราหรือไม่นะคะ ขออนุญาตนะคะองค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนๆนะองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเพื่อนๆที่เลือกกองการ์ดที่หนึ่งนะคะนะขอดู energy ตัวตนของชายผู้นั้นก่อนเขาจะติดต่อกลับมาเมื่อไหร่นะคะขอดู energy ตัวตนของเขาก่อนนะคะเป็นเช่นไรนะ หนึ่งถ้วย ต้องบอกว่าเขายังรักเราอยู่นะคะยังถือเราไว้ในมือนะคะเพื่อนๆเนาะ Ten of Pentacles สิบเหรียญแต่ว่าติดเรื่องของครอบครัวหรือมีสิ่งใดที่เขาต้องแบกรับภาระหรือไม่ตอนนี้นะคะ Two of Cups สองถ้วยนะ แล้วก็ไพ่ของ Four of Pentacles สี่เหรียญนะคะเพื่อนๆ ต้องบอกว่าสำหรับเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่หนึ่งนะคะคนคนนี้นะคำตอบที่ได้เนี่ยคือ energy ของเขายังรักเราอยู่นะเพราะว่าการที่เจอกันครั้งแรกเนี่ยเราเหมือนคนที่เขาถูกตาต้องใจนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็สภาวะนี้นะคะมันมีความมั่นคงอยู่นะคะเพื่อนๆนะ การที่เขากอดเก็บความรู้สึกบางครั้งเขาไม่ได้แสดงออกนะคะเพื่อนๆต้องบอกว่านะคะนะ ในภาพเนี่ยจะเป็นภาพของหญิงสาวที่กอดเก็บเหรียญไว้นะคะนะแสดงว่าณตอนนี้ถ้ามีประเด็นมีปัญหากัน นะ เขาอยากจะติดต่อสื่อสารกับคุณแต่ด้วยอาจจะมีอีโก้หรืออาอาจจะเป็นด้วยที่เขาติดปัญหาในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่หรือเรื่องของครอบครัวนะคนคนนี้ค่อนข้างเป็นคนมีความมั่นคงในเรื่องของฐานะทรัพย์สินเงินทองเนาะหรือชีวิตของเขานะคะครอบครัวเขาเนี่ยนะถ้ามีความรักหรือมีคนรักเนาะจริงๆเขาอยากให้ภาพความสุขที่มีในเรื่องของพ่อแม่ลูกนะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วก็ อยู่ด้วยกันแล้ว เป็นคนที่ รักกันแล้ว ใช้ชีวิตร่วมกันโดยที่ไม่ต้องมีประเด็นมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะเพื่อนๆเนาะขอดูพลังงานต่อไปนะคะเพื่อนๆขอดู energy ต่อไปนะคะว่าเขาจะติดต่อกลับมาไหมนะขอดู energy ต่อไปนะคะเขาจะติดต่อกลับมาไหมนะคะเพื่อนๆเนาะ ว้าวกำลัง หาทางออกให้ตัวเองไม่เจอเห็นไหมคะเพื่อนๆเนาะในภาพก็จะมีภาพของเอ่อ ถูกปิดหูปิดตาเนาะเหมือนคนมืดแปดด้านแล้วมือเนี่ยก็ถือดาบ ซ้ายและขวาจะเลือกทางใดดียังสับสนวุ่นวายใจคิดเยอะคิดมากเลือกไม่ได้นะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ตามด้วยไพ่ของ แปดเหรียญนะคะเพื่อนๆ ตามด้วยไพ่ของสองเหรียญว้าวมีโอกาสกลับมาสูงมากเพื่อนๆ แล้วก็ Queen of Pentacles เนาะยังถือเราไว้ในมือแน่นอนที่สุดนะคะต้องบอกว่าเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มนี้นะคะมีโอกาสที่จะกลับมานะคะเพื่อนๆเนาะไพ่สองเหรียญเอ่อเขาเรียกว่าหยินและหยางการโยกเข้าโยกออกอะนะแล้วมันก็ตัดขาดจากกันไม่ได้แต่ณตอนนี้นะคะเขาอาจจะมุ่งมั่นในเรื่องของงานหรือถ้าใครที่ได้แฟนนะไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้แฟนคุณอาจจะเป็นคนมีพรสวรรค์เรื่องใดเรื่องหนึ่งทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานฝีมือนะเป็นช่างศิลปะหรือเอ่อช่างแต่งหน้าเสริมสวยงานที่มันต้องเอ่อใช้ความคิดนะคะ เขาเรียกว่าทำเงินด้วยมือของเราเองประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ และก็การที่เขากลับมาครั้งนี้ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะเนาะ การถือเหรียญการที่เขาเนี่ยกลับมาครั้งนี้อาจจะมีเรื่องของการเงินนะมาสู่ตัวตนเราด้วยหรือโชคลาภก้อนใหญ่ๆอาจจะเกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายนะคะนะขอดูซิว่าคนกรุ๊ปนี้นะเป็นชาวธาตุใดนะคะผ่านจากไพ่โซดีแอคชาวธาตุใดราศีใดหรือคนกรุ๊ปนี้นะคะที่เลือกนะเขาจะกลับมาหาคุณนะคะเดือนใดนะ นะอันนี้คือข้อกำหนดว่าจะกลับมาเดือนใดซึ่งบางครั้งอาจจะไม่ตรงก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะแต่พลังงานหน้าไพ่บอกว่า เพื่อนๆที่เลือกกลุ่มนี้มีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมานะหาคุณสูงมากๆนะคะเพื่อนๆเนาะ เขาจะติดต่อกลับมาเดือนใดนะคะ Aries นะคะ อ่าเขาอาจจะติดต่อกลับมาในเดือนเมษาก็คือเดือนหน้านะคะนะ เมษา ช่วงสงกรานต์เนาะเป็นปีใหม่ไทยดวงชะตาเพื่อนๆกลุ่มนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงนะคะเพื่อนๆเนาะรีโอ อาอาจจะเป็น เดือนสิงหาคมนะคะมีหมายเลขห้าหมายเลขหนึ่งเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะนะเมษาสิงหาคม แล้วก็ ริบบ้านะคะก็จะเป็นตุลาคมนะคะ นะการติดต่อกลับมานะการสื่อสารที่เขาจะติดต่อกลับมานะคะภายในสามเดือนนี้ที่แม่หมอยกตัวอย่างมาคือเมษาก็คือเร็วสุดนะคะแล้วก็ มาเดือนสิงหาคมแล้วก็เดือนตุลาคมนะคะมีหมายเลขหนึ่งหมายเลขห้าหมายเลขเจ็ดนะคะที่เขาจะติดต่อสื่อสารกลับมานะคะเพื่อนๆเนาะก็คือเดือนห้าเดือนเจ็ดหรือถ้าเป็นเดือนหนึ่งก็คือปีหน้าไปเลยล่ะถ้าช้าสุดเร็วสุดก็คือเดือนหน้านี่แหละนะเป็นสถานการณ์ปีใหม่ไทยก็คือเริ่มต้นด้วยหนึ่งนั่นเองนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็นะคะสำหรับความรักครั้งนี้นะเพื่อนๆที่เลือกเด็กนี้เขามีโอกาสที่จะกลับมาสูงมากๆนะคะนะแล้วก็นะการกลับมาก็จะเป็นลักษณะภายในเดือนที่แม่หมอกำหนดนี้นะคะยังไงก็ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะพบกับกองการ์ดกองที่สองต่อไปได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่สองนะคะในหัวข้อเขาจะติดต่อกลับมาเมื่อไหร่นะคะเขาคนนั้นนะที่มีประเด็นมีปัญหากับเราอยู่ณตอนนี้นะคะอยากรู้พลังงานของเขาและมีโอกาสที่จะติดต่อกลับมาสื่อสารกันอีกเมื่อไหร่นะคะคนที่มีประเด็นความรักนะขออนุญาตนะคะองค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนๆนะที่เลือกเด็กนี้นะคะขออนุญาตองค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนๆองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเพื่อนๆนะคะในการเปิดพลังงานหน้าไพ่สิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกสนุกจากแม่หมอเพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวมอาจจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เกิดเลยก็ได้นะคะก็ดู energy เขาก่อนเป็นยังไงนะคะเพื่อนเนาะ Page of Pentacles นะ แล้วก็ไพ่ของ The Magician ผู้ชายคนนี้เป็นคนฉลาดนะคะเพื่อนๆเนาะ ฉลาดมากๆทีเดียว แล้วก็ไพ่ของ ห้า อ่าก็เรียกว่าห้าถ้วย Five of Cups นะคะแล้วก็ Five of Pentacles ห้าถ้วยห้าเหรียญ อืม ต้องบอกว่านะความรักครั้งนี้ energy ของผู้ชายคนนี้นะคะหรือผู้หญิงคนนี้ที่เราติดต่อสื่อสารนะไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายนะคะที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะณตอนนี้แม่หมอคิดว่าเขาอยู่คนเดียว นะคะอาจจะอยู่สภาวะพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะหรือสภาวะที่มันรู้สึกขัดสนวุ่นวายใจไปหมดนะขัดสนในที่นี้อาจจะขัดสนเรื่องของเงินทองด้วยก็ได้หรือในเรื่องของงานมันติดขัดนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็สถานการณ์นี้ แล้วก็สถานการณ์นี้นะต้องบอกว่าเขาเนี่ยอะไรอาวรณ์นะคะที่มีประเด็นมีกันปัญหากับเราเนี่ยห้าถ้วยนะสถานการณ์นี้ความรักของคุณกับเขาที่มีประเด็นกันเกิดขึ้นมันไม่น่าจะเกิดนะทุกข์ใจเจ็บปวดใจแล้วก็นึกถึงภาพเก่าๆนะคะนะตัวตนของเขาเนี่ยนะยังรอโอกาสที่จะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่เรานะแต่เนื่องด้วยเขาเป็นคน friendly นะคะเพื่อนๆนะเขาอาจจะติดต่อสื่อสารกับผู้คนมากมายนะเนื่องจากเป็นคนพูดจาดีนะหรือเรียกง่ายๆปากดีนะคะเพื่อนๆเนาะดังนั้นนะคนคนนี้เป็นคนลื่นไหลนะคะถ้ามีประเด็นมีปัญหากับคุณบางครั้งก็จับไม่ได้เลยว่าเขาคิดอะไรอยู่นะมีเสียงเด็กๆรบกวนนะคะเพื่อนๆเนาะ วันนี้แม่หมออัดคลิปนะคะ ปล่อยให้เด็กๆเล่นอยู่ข้างหลังนะคะเพื่อนๆเนาะต้องบอกว่าสถานการณ์นี้ นะคะ เพื่อนๆกลุ่มนี้พลังงานหมายเลขสองนะ คุณเจอคนที่เขา เรียกว่ามีไหวพริบดี ฉลาดหลักแหลม อาวุธครบมือเนาะแล้วก็เป็นคน friendly สามารถปรับตัวเข้าได้กับทุกผู้ทุกคนฉลาดมากๆ อันนี้นะคะเนาะแต่เขายังรักเราอยู่นะ แล้วก็ทุกข์ใจเจ็บปวดใจนะคะ energy ของเขา แต่ว่าด้วยอาอาการของเขาบางครั้ง อืมอาจจะไม่แสดงออกโดยตรงนะคะเพื่อนๆเนาะขอดู energy ต่อไปนะ ว่าเขาจะติดต่อกลับมาไหมหัวข้อนี้นะคะ เขาจะติดต่อกลับมาเมื่อไหร่นะคะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนะ Judgment ไพ่ของความลับเบื้องบนนะคะ หรือการหลุดพ้น การหลุดจากห่วงเวรและกรรมนะคะ สองดาบนะ Two of Swords สองดาบ ไพ่สองดาบนี่เหมือนกองแรกเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ Three of Pentacles สามเหรียญ แล้วก็ Ace of Pentacles แปดเหรียญ ต้องบอกว่าเพื่อนๆกรุ๊ปนี้นะคะ การกลับมาครั้งนี้เขากำลังคิดอยู่เพื่อนๆนะ การที่หยิบดาบขึ้นมาแล้ว นะ ซ้ายและขวา บางครั้งก็มีผ้าปิดตาด้วยตามภาพอะนะคะ บางครั้งคิดยังไม่ได้ คิดหาทางออกยังไม่เจอมืดแปดด้านนะ แต่ว่าการกลับมาครั้งนี้บางครั้ง ถ้าใครที่ต้องการความมั่นคงนะไพ่ความมั่นคงยังไม่เกิดขึ้น การกลับมาติดต่อสื่อสารอาจจะเป็นลักษณะไปไปมามากับกลับสามเหรียญนะคะเขาเรียกว่าไปไปมามาหายหายอยู่นะคะ แต่ว่าดวงชะตาคุณและเขาเนี่ยนะ เหมือนคนที่มันผ่านเหตุการณ์ต่างๆนะ หนักหนาสาหัสมา แล้วก็ดวงชะตาของคุณเนี่ยกำลังจะหลุดพ้น หลุดจากห่วงเวรห่วงกรรมที่ดีขึ้นเนาะ บางครั้งสถานการณ์นี้นะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้ฝีมือช่างต่างๆนะคะนะพรสวรรค์มีนะคะ บวกกับเป็นคนขยันทำงานทำเงินด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวตนของเขาเองนะคะ คนกลุ่มนี้เป็นคนเก่งและเป็นคนฉลาดนะ พลังงานหน้าไพ่บอกว่ามีโอกาสที่จะกลับมาสูงมากๆนะคะ แล้วก็การกลับมาเนี่ยยังอยู่ลักษณะไปไปมาๆกลับๆก่อน ก็อยู่ที่ตัวตนของเราอะนะคะ ถ้าเขากลับมาแล้วก็ยังให้ความชัดเจนกับเพื่อนๆ เอฟ ซี ของแม่หมอที่เลือกเด็กนี้ไม่ได้ก็อยู่ที่การพินิจพิจารณาของเรานะคะเพื่อนๆเนาะ ขอดูซิว่าการกลับมานะ เขาจะกลับมาเดือนใดนะคะ เขาจะกลับมาเดือนใดติดต่อสื่อสารกับเพื่อนๆ กลับมาเมื่อไหร่เดือนใดนะคะเพื่อนๆเนาะ พลังงานหน้าไพ่นะคะ ต้องบอกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดเลยก็ได้นะคะ เพราะว่านะศาสตร์การเปิดไพ่เนี่ยมันอยู่ที่พลังงานที่เราสัมผัส แต่นี่เป็นพลังงานรวมนะ เพราะแม่หมอจับให้นะคะเพื่อนๆเนาะ อาจจะกลับมาในเดือนนะคะเพื่อนๆนะ เอ่อ วิโก้นะคะก็เป็นเดือนเอ่อเขาเรียกว่าเดือนธันวาคม นะคะนะอาจจะกลับมาเดือนธันวาคมนะคะหรือ เอ่อกลับมาเดือนมกราคมนะคะ นะสองเดือนนี้คือธันวามกรานะเอ่อ อาจจะเป็นปีหน้าไปเลยนะล่าช้าหน่อยนะคะเพื่อนๆหรือใกล้จะสิ้นปีนะคะแล้วก็ เร็วสุดนะคะเร็วสุดก็จะเป็นเดือน กรกฎาคมนะคะเร็วสุดก็จะเป็นกรกฎาคมนะคะเพื่อนๆนะนะ เดือนกรกฎา นะคะแล้วก็ ธันวามกรานะคะเพื่อนๆเนาะก็คือ ถ้าเร็วสุดกรกฎาช้าสุดก็ปีหน้านะคะมกราหรือว่าสิ้นปีก็คือธันวานะพลังงานหน้าไพ่นะคะแม่หมอจับให้ภายในสามเดือนนี้นะคะที่จะเกิดขึ้นมีพลังงานหมายเลขสี่หมายเลขหกและหมายเลขเก้าเข้าไปเกี่ยวข้องอาจจะกลับมาเดือนสี่เดือนเก้าเดือนหกหรือวันที่สี่วันที่เก้าวันที่หกนะคะนะวันนี้แม่หมอก็เป็นกำลังใจนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองการ์ดกองที่สองขอให้คุณสมหวังในเรื่องของความรักขอให้คนที่คุณรักติดต่อกลับมาสื่อสารโดยเร็วนะคะวันนี้แม่หมอบ๊ายบายนะคะพบกับกองการ์ดกองที่สามต่อไปได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่สามนะคะในหัวข้อเขาจะติดต่อกลับมาหาเราเมื่อไหร่นะคะนะการที่มีประเด็นมีปัญหากันก็เช็คสถานการณ์นะคะนะแต่ว่าสถานการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เกิดก็ได้นะเพราะเราไม่ได้มาสัมผัสไพ่เองนะคะเป็นการอธิษฐานจิตร่วมกับแม่หมอนะคะแม่หมอก็จับพลังงานหน้าไพ่ให้นะแต่ว่าในแต่ละวันนะคะพลังงานจะเปลี่ยนแปลงตามพฤติกรรมของเราด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ <coughs> ต้องบอกว่าจริงๆแม่หมอเป็นคนที่อ่านพลังงานหน้าไพ่เนี่ยบางครั้งมันต้องใช้จิตวิทยาร่วมด้วยหรือมันต้องมีการโกหกร่วมด้วยแล้ว แม่หมอเป็นคนที่ไม่ถนัดในเรื่องนี้ พูดน้อยด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะบางครั้งก็ต้องขออภัยด้วยนะคะแต่ก็พยายามพูดในสิ่ง ที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้จริงๆนะในทิศทางที่จะเกิดขึ้นได้จริงๆนะคะ ขอดู energy ตัวตนของคนคนนี้ก่อนนะไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายนะคะที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ แปดเหรียญนะคะเพื่อนๆตามด้วย King of Cup The Devil ความสัมพันธ์ครั้งนี้มีพันธะผูกพันนะคะเพื่อนๆนะ แล้วก็ The Fool ต้องบอกว่าสถานการณ์ energy ของคนคนนี้นะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนขยันนะ หรือณตอนนี้มุ่งมั่นในเรื่องของงานทำเงินนะคะ อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเอ่องานฝีมือเป็นช่างต่างๆนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรก็เป็นคนเก่งนะคะเพื่อนๆเนาะ สามารถสร้างเม็ดเงินด้วยมือตัวตนของเราเอง ผลิตเหรียญขึ้นได้ด้วยตัวตนของเขาเองนะคะ เป็นคนใจเย็นใจดีใจกว้างนะ ถ้าเป็นท่านชายเขาเรียกว่าผู้ใหญ่ใจดีได้เลยนะคะเพื่อนๆเนาะ แต่ว่าถ้าโกรธแล้วเป็นคนอารมณ์ร้อนนะคะเพื่อนๆ คนคนนี้ The Devil มันมีความรุ่มหลง มันมีการยึดติด พลังงานนี้เหมือนเขาใจร้ายกับเราจังเลยนะ ระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีพันธะใดผูกพัน มีโซ่พันธนาการที่ยึดเหนี่ยวกัน หรือตัวตนของคนรักของคุณนะนะคะ เขามีความสัมพันธ์ที่เอ่อเกิดขึ้นก่อนเราอะนะ แล้วก็อาจจะติดเรื่องของทะเบียนสมรสเนาะ มีพันธะใดๆเกิดขึ้น แต่ความรักครั้งนี้นะ คนคนนี้กำลังรอ รอเป็น The Fool เพื่อนๆ รอพลังงานอิสระนะ ถ้ามีประเด็นเหล่านี้เกิดขึ้น คนรักของคุณเขาต้องได้รับอิสระเท่านั้น เขาถึงจะติดต่อกลับมาสื่อสารกับคุณอีกครั้ง หรือความรักครั้งนี้ เอ่อ ถ้าคุณมีประเด็นมีปัญหา คุณมีโซ่พันธนาการกับเขา มีเรื่องของเด็ก มีเรื่องของบุตรเกี่ยวข้องก็เป็นไปได้นะคะ นะ คนคนนี้เป็นคนควบคุมยาก เป็นคนที่ไม่ชอบใครควบคุม รักอิสระชอบท่องเที่ยวนะ แล้วก็ชอบอยู่คนเดียวนะ อยู่คนเดียวในที่นี้ก็คือว่า ถ้าเขาเป็นคนค่อนข้างจะเจ้าชู้แหละ เป็นคน friendly เป็นคนกะล่อน ติดต่อสื่อสารกับผู้คนมากมายอะนะคะ แล้วก็ไม่ชอบเอ่อที่จะให้ใครควบคุม เขาเรียกว่ารักคนยาก รัก รักใครรักจริงนะ แต่ว่าเลือกนะคะ เพื่อนๆเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะ คนคนนี้อะนะคะ อืม เขาเหมือนทำตัวเหมือนเด็กๆตลอดเวลาเพื่อนๆ สดใสร่าเริงนะคะ นะ ประมาณนี้นะคะ ขอดู energy ต่อไป แล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพื่อนๆที่เลือกเด็กนี้ เขาจะติดต่อกลับมาสื่อสารกับคุณเมื่อไหร่นะ ถ้ามีประเด็นการเกิดขึ้นนะคะ ในหัวข้อคลิปนี้ตอบให้ตรงโจทย์นะคะ เพื่อนๆ เขาจะติดต่อกลับมาสื่อสารกับคุณเมื่อไหร่นะคะ เพื่อนๆ ไพ่ของเจ็ดดาบ แล้วก็ Temperance หนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles The Hermit ยังเงียบอยู่เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆกลุ่มนี้ต้องบอกว่าการติดต่อสื่อสารกลับมาค่อนข้างล่าช้า เพราะเขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง เป็นคนเก็บตัว เป็นคนเข้าถึงยากนะ หรือณตอนนี้เขาพยายามปลง ปลงในที่นี้คือหลบเลียแผลใจไปอยู่ในที่สงบอยู่ในที่ที่เป็นธรรมชาติเนาะอาจจะมีบ้านพักรีสอร์ทหรูนะคะเป็นคนที่ชอบในเรื่องบทกลบทกวีศิลปะนักประพันธ์หรือเขาทำงานประเภทนี้ก็ได้หรือเป็นคนที่ชอบในเรื่องของธรรมะมีการนั่งสมาธิสวดมนต์ร่วมด้วยนะไพ่พระฤาษีแต่มันเป็นอะไรที่ช้านิ่งสงบเงียบนะคะเพื่อนๆเนาะไพ่ The Devil คู่กับไพ่หนึ่งเหรียญระหว่างคุณกับเขานี่มันจะมีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคุณกับเขาถ้าได้ติดต่อสื่อสารกลับมาอีกครั้งเนี่ยจะมีเรื่องของการเงินนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นเงินก้อนโตนะโชคลาภก้อนใหญ่นะแต่ว่าดวงชะตาของคุณกับเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะเพื่อนๆเนาะการเปลี่ยนแปลงในที่นี้บางครั้งบางครู่นะคะคบกันโดยที่มันมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นเขาพูดให้เราฟังไม่หมดนะไม่เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงนะก็ยังมีต่อไปนะคะแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะทิศอ่ามันเกิดทิศทางที่ดีขึ้นเพราะถูกเยียวยาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะการเทปรับสมดุลหรือคุณกับเขาเนี่ยจะได้กลับมาคุยมาติดต่อสื่อสารกันแล้วก็ปรับความเข้าใจกันยึดในกฎที่ว่านะเอาความเป็นกลางเรารับได้ในสถานการณ์นี้แล้วเขาก็เปลี่ยนแปลงตัวเองได้เพียงเท่านี้แต่ถ้ารับไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังมืดมนทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังเงียบอยู่นะคะเพื่อนๆเนาะขอดูซิว่าถ้ามีการติดต่อสื่อสารกลับมานะเขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาในวันใดหรือเดือนใดอ่ะนะคะเพื่อนๆเนาะ รีโอติดต่อกลับมาสื่อสารกับคุณก็คือ เอ่อเดือนสิงหาคมนะวันพฤหัสก็ได้เป็นวันดีนะคะแล้วก็มีเลขห้าเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ นะคะ เดือนสิบเอ็ด หรือวันที่สิบเอ็ด หรือเดือนกุมภาพันธ์ถ้าช้าสุดก็คือปีหน้านะคะเพื่อนๆเนาะ ช้าสุดปีหน้านะคะแล้วก็ เดือนกันยายนนะคะสิงหากันยาช้าสุดปีหน้าเดือนกุมภาพันธ์นะมีวันที่หกวันที่สิบเอ็ดวันที่ห้านะคะหมายเลขเหล่านี้เข้าไปเกี่ยวข้องนะคะการที่เขาจะติดต่อสื่อสารมานะคะแม่หมอก็เป็นกำลังใจนะคะสำหรับเพื่อนๆกลุ่มนี้พลังงานหน้าไพ่อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดก็ได้เป็นทิศทางที่เป็นพลังงานรวมที่แม่หมอจับพลังงานหน้าไพ่ด้วยแรงจิตอธิษฐานของคุณร่วมกับแม่หมอเท่านั้นนะคะวันนี้แม่หมอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะอย่าลืมกดติดตามช่องของแม่หมอด้วยนะแล้วก็ก่อนวันหวยออกนะคะนะถ้าท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคนะเดี๋ยวแม่หมอจะสรุปพลังงานตัวเลขให้นะคะวันนี้แม่หมอบ๊ายบายนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ